สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาเปิดโผละครใหม่กับคู่ใหม่กันค่ะ เมาส์มอยหอยสังกะละมังหม้อ เปิดโผละครเรื่องใหม่กับค่ายคุณภาพ มงคลดีโปรดักชั่น สามีชั่วคืน ความสัมพันธ์ชั่วคืนที่อาจกลายเป็นรักที่ยั่งยืนตลอดไป ยูโรยศวรรธน์ พบพิงค์พลอยปภาวดี รวมด้วย บอมพงศกร แพรวเฌอมาวีร์ ฟีฟ่าเปรมอนันต์ เมสิริน กุ๊กกิ๊กกชกร สถานีต่อไป แอดเกรียน สำหรับเรื่องสามีชั่วคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นนวนิยายใหม่ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ประพันธ์โดยตะวันค่ะ โดยชื่อเดิมของเรื่องสามีชั่วคืนนี้นะคะ ก็คือเรื่องซ่อนรักไฟปรารถนาค่ะ เรื่องสามีชั่วคืนนี้นะคะ ก็จะออกแนวดราม่าค่ะ สำหรับเรื่องราวคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แม่อ้อยขออนุญาตหยิบยกจากบทนำของนวนิยายบางส่วนมาอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ เรื่องราวนะคะก็มีอยู่ว่า เธอคือหมากสำคัญในสงครามของมรดกของตระกูลวินตัน เธอรักเขาอย่างหมดใจ ในขณะที่เขาเห็นเธอเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการปกป้องสมบัติของเขาเพียงเท่านั้น วิลเลียม ดรีมวินตัน เจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลในวงการธุรกิจโรงแรม จำต้องหาตัวช่วยเพื่อปกป้องสมบัติจากน้องชายร่วมสายเลือดอย่างโรแวน ที่คิดหมายปองเอาชีวิต แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าอีกคนคิดไม่ซื่อ แต่เขากลับไม่สามารถหาหลักฐานมาเอาผิดได้ ทางเดียวที่จะรักษาผลประโยชน์นั้นก็คือการจดทะเบียนสมรสกับใครสักคน และเขาก็เลือกเธอ ม่านมายา ม่านมายานะคะ ก็เป็นหญิงสาวกำพร้าหน้าตาดี ถูกผู้อุปการะของตัวเองลวงไปข่มขืน ก่อนจะหนีรอดมาได้ และได้รับการช่วยเหลือจากวิลเลียม ดรีมวินตัน ให้เข้ามาอยู่ในคฤหาสน์วินตัน ม่านมายาหลงรักชายหนุ่มตั้งแต่วันแรกเลยด้วยซ้ำ เธอหลงรักเขา และในที่สุดเธอก็ได้แต่งงานกับเขา เหมือนความฝันในนิทานที่เคยได้อ่านตอนเด็กๆ งานแต่งงานอันหรูหราของชายอันเป็นที่รัก หนึ่งคนเสียใจกับการสูญเสีย หนึ่งคนเข้ามาด้วยโชคชะตาและพรหมลิขิต หนึ่งคนที่เป็นรักใหม่ หนึ่งคนที่คิดว่าจากไปแล้วกลับมา ค่ะ และนี่ก็เป็นการอ่านบทความคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องบางส่วนของนวนิยายเรื่องสามีชั่วคืนค่ะ แล้วก็มีการวางตัวนักแสดงกันไว้แล้วนะคะ สำหรับคู่พระนางค่ะ อย่างยูโรยศวรรธน์ เป็นการพบกันครั้งแรกกับพิงค์พลอยปภาวดีด้วยค่ะ ซึ่งผลิตโดยค่ายมงคลดีโปรดักชั่นของคุณเติ้ล ตะวันค่ะ ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะไม่แน่นะคะว่าเราอาจจะได้คู่จิ้นคู่ใหม่อีกคู่ของวงการก็ได้จ้า ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ